ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มีความน่ารักของคุณพุฒจุ๋ยในการทำบุญ และเป็นกำลังใจส่วนเล็กๆในการแจกกล่อง อิ่มท้องทั้งน้องพี่ เพื่อช่วยส่งต่อความอิ่มท้องไปให้หลายๆคนที่มีสัตว์เลี้ยง ซึ่งกำลังลำบากในการหารายได้ แต่ยังมีน้องหมาน้องแมวที่ต้องดูแลในบ้าน โดยในกล่องก็จะบรรจุข้าวสารอาหารแห้ง อาหารสำหรับน้องสัตว์เลี้ยง หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ ซึ่งก็ล้วนเป็นของจำเป็นในช่วงโควิดระบาดค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control.
เรียกว่าช่างเป็นคู่รักที่ใจบุญและน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับคู่ของคุณพุฒจุ๋ย ทางเราก็ขออนุโมทนาในการทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지
และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
밤이 기억나지 않.